สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านเจ้า รายการแม่ญิงบ้านเฮาพะเยาทีวี ทีวีเพื่อชุมชนได้มาปะกับท่านผู้ชมแหมแล้วเจ้า ในวันพฤหัสที่ 9 ตุลาคม 2568 มาเดียวเนี่ยเจ้า บทบาทของแม่ญิงเฮาได้เปลี่ยนไปนักเจ้า จากแตะกอนเนาะเปิ้นว่าเป็นจ้างเท่าหลังนะเจ้า มาเดียวนี้เป็นจ้างเท่าหน้าก็ได้เอียเจ้า เปิ้นคู่เคียงคู่กันไปกับป้าจ๋ายนะเจ้า แม่ญิงเก่งของเราวันนี้เปิ้นก็ได้ทำงานอย่างสุดของหัวใจของเปิ้นเจ้าได้ทำงานได้ยอดเยี่ยมเจ้าเฮามาปะกับเปิ้นเลยเจ้าก็คือท่านเพลินพิศนกอยู่นะเจ้า สวัสดีเจ้าพี่เจ้า
สวัสดีค่ะ เจ้า ค่ะ ก็มีความรู้สึกยินดีมากๆ และดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีโอกาสได้มาออกสื่อเพื่อคนพะเยาและแม่หญิง
แม่น
ของเมืองพะเยาอะเจ้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะเจ้าค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะเจ้าค่ะ ดิฉันเพลินพิศนกอยู่เจ้า ตอนนี้ก็เป็นข้าราชการบำนาญครู อดีตก็บรรจุสอนอยู่ที่โรงเรียนฝากกว้านวิทยาคมเจ้านะคะ
อ๋อ
ตลอดเลยบ่ได้โยกย้ายไปไหนเลยจนเกษียณนะคะ ทีนี้ในช่วงของชีวิตของการทำงานนี่เนาะ ผู้หญิงเฮานี่ก็เรียกว่าแกร่งนะ เพราะว่าเฮาต้องทำหลายอย่างเนาะ ทำทั้งแม่บ้านนะคะ หลากหลาย แล้วก็ที่สำคัญคือมาเป็นคุณครู ซึ่งจะต้องมีความพร้อมทางด้านจิตใจและร่างกาย ที่เราจะต้องให้ความรู้แก่ศิษย์เนาะ ตรงจุดนี้แหละเป็นสิ่งที่ต้องบอกเลยว่าชื่นมีความสุขแล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่แล้วก็เป็นอาชีพที่เรียกว่าได้ช่วยเหลือสังคมโดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราได้ช่วยเปิ้นเยอะแยะมากมายเลยนะเจ้าค่ะ สุดท้ายมาก็ถึงเวลาของชีวิตเนาะที่เปิดกำหนดมาแล้วอะก็คือเราก็จะต้องออกมา <laughs> เปิ้นบ่ฮื้ออยู่เหมือนนะ
เจ้า <laughs> พอออกมาแล้วยังได้ทำงานแหมหลายๆอย่างเนาะเจ้า
เออ ใช่
ซึ่งปีเพลินหรืออาจารย์เพลินพิศของเฮาเนี่ยเจ้าเปิ่นเก่งแล้วเปิ่นได้มีงานทำหลังจากติเกษียณนี่ตอนที่คณะทำงานนั่น ก่อนหน้านั้นก็ว่าทำงานหนักแล้วนะเจ้าเจ้าแล้วก็ยังมี งานที่พิเศษพิเศษแถมหลายๆอย่างอีแหละเจ้าที่ในหันมีอะหยังพ้องนะเจ้าเจ้า
ค่ะเจ้า ขอบคุณเจ้านะคะ ช่วงที่เรายังทำงานราชการอยู่นั่นนะคะ
เจ้า
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีมุมมองนะคะเราจะเห็นว่าเรามีเวลาของชีวิตเยอะ ที่เราอยากจะทำอย่างเราก็ทำได้ควบคู่กันไปเนาะ
อืม เจ้า
ค่ะพอ ปีก็ได้มาคิดว่า ในเมื่อถ้าเราเกษียณแล้วเนี่ย เรายังมีเวลาอีกมากมาย ที่เราจะต้องทำอะไรอย่างในสิ่งในเป้าหมายที่เราก็อยากจะทำ เพราะเมื่อเราเกษียณมาแล้วนี่เปิ้นฮ้องว่า วัยสวนะคะซึ่งเป็นวัยที่เรียกว่า หลายๆคนก็ใฝ่ฝันถ้าทำงาน <laughs> เป็นมนุษย์เงินเดือนกันเนาะใฝ่ฝัน ค่ะปัจจุบันนี้ก็ยอมรับว่าวัยเกษียณสวเนี่ยนักขึ้นนักขึ้น
เจ้า เจ้า
เนาะค่ะนี่พอออกมาแล้วหลายๆคนก็ บ่ฮู้จะเยี่ยงแต่มีความสุขฉันไม่ได้ไปทำงานละอีเนาะ
<laughs> เจ้า
เจ้าแต่ว่าตัว พี่เพิ่นเองนี่ก็เรียกว่า เฮาคิดว่าเอ๊ะ เฮามีเวลาอีกเยอะแล้วก็เป็นวัยที่อิสระลูกๆก็จบหมดแล้วอย่างนะเจ้าเฮาควรจะแย่อย่างอีกเพื่อที่จะให้เฮามีชีวิตที่ บ่เหงา แล้วก็เป็นคนที่ เรียกว่า ทำให้ชีวิตมีคุณภาพอะมีคุณค่านะคะและก็จะต้องแบบต้องเป็นคนสวที่แบบว่าเป็นห้องว่าแกก็ยอมรับในความแก่ <laughs> แต่เฮาว่ายอมรับเจ้า นี่นะเฮาก็เลย ทำคุณภาพชีวิตของเฮาขึ้นมาก็คือหนึ่งเพื่อตัวเองคือตัวรักแล้วเนาะแล้วก็เพื่อคนรอบข้างเพื่อสังคม ลูกๆจะได้แบบเป็นภาระกับลูกๆด้วย
เจ้า
สิ่งหนึ่งที่มองเห็น มากที่สุดก็คือในเรื่องของการดูแลตัวเองในด้านของจิตใจและร่างกายให้แข็งแรงนะคะ
แข็งแรงเจ้า
ตรงจุดเนี้ย
เจ้า
คิดมาตลอด
เนี่ยเจ้าท่านผู้ชมเจ้าที่ข้าเจ้าบอกว่าเปิ้นมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเก่าให้ทันต่อยุคทันต่อเหตุการณ์ในปัจจุบันในสังคมปัจจุบันนี้นะเจ้าและตัวอาจารย์พรพิษเองเพลินพิศเองอะเจ้าเปิ้นจ้างแผวในเรื่องของ AI อีแหละเจ้าอันนั้นเราเป็นจะได้ของเจ้าใช้รูปอะอย่างมีเทคนิคอะอย่างอีพ่องกะเจ้าสักน้อยหนึ่งเจ้า
เจ้า เจ้าค่ะ
เจ้า
เพราะนั้นยุคใหม่ เป็นฮ้องว่าโลกยุคใหม่
เจ้า
นวัตกรรมต่างๆเนาะซึ่งถ้ามองไปก็จะมีทั้งในด้านของ ความสวยงาม
อืม
และก็บ่สวยงาม
เจ้า
ควบคู่กันไปเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมาคิดว่าเราต้องตามให้ทันในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปเนาะ
เจ้า
เราก็ต้องทำให้มันตัวเราเองก็ต้องเปลี่ยนตามยุคของเปิ้นนั่นถ้ามาอั้นเราก็จะบ่ตันอะหยังสักอย่างนั่นในเรื่องของ AI นี่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่า มีวิธีการมีแอปมีอันอย่างการสอนเยอะเจ้า
เจ้าอืม
หลากหลายเลยแต่สำหรับตัวพี่เพชรเองนี่โชคดีที่ เราได้เรียนรู้อยู่กับบริษัทเจ้า
อืมอือๆ
แล้วก็เปิดก็สอนวิธีการ ที่แบบว่าถ้าเราจะทำกะจะอู้นี่เราสามารถถาม AI ได้
อา
เจ้า
เจ้า
AI เปิ้นจะตอบให้เรา
เจ้า
ค่ะแล้วก็ในด้านของการถ่ายรูปกะอะหยังกะเนี่ยเปิดก็จะแนะนำเรา
อืมอืมค่ะ
ว่า สมมุติเราอยากแต่งภาพ
เจ้า
อย่างเงี้ยเราอยากจะแต่งให้ดูดีให้ดูสวยจะใส่เสื้อแบบนู้นแบบนี้เราก็กำหนดให้เปิ้นได้
อ๋อ
เจ้าค่ะ AI เจ้าซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบเจ้าขึ้นอยู่กับว่าเราไป
เออเจ้าเจ้า
เจอ AI
เจ้า
ในรูปแบบไหน
บางทีรูปของเราอยู่นิ่งๆแต่พอไปเจอ AI เปิดสามารถที่จะให้เราเคลื่อนไหวได้อีแหละเจ้าเจ้าอันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งนะเจ้าเจ้า
ค่ะใช่ได้เลยอันนี้ เจ้าก็มีความสุขอยู่
มีความสุขอย่าง
ที่เราได้เรียนรู้ตรงจุดนี้เนาะ
เจ้า อย่างแต่เจ้าที่เราถ่ายรูปกันเป็นภาพนิ่งอีเนาะ แล้วก็พอ แหมสักน้อยหนึ่งปีเพิ่นพิษอาจจะเอาไปแต่งเป็นภาพที่เคลื่อนไหวได้เอี้ยเนาะเจ้าเจ้าอันนั้นก็
เจ้าค่ะตรงจุดนี้
เปิ้นก็จึงดูแลรักษาสุขภาพของเปิ้นอ๋ออู้ถึงดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยเจ้าตอนแรกตีเข้ามาคิดว่ายังบ่ถึง60เตียนอันนี้จ้ะเจ้า <laughs> เนี่ยจะได้เฮอยังงามสดใสอยู่อะเจ้าเนี่ยจะได้เจ้าอืม
ขอบคุณเจ้า สิ่งนี้เป็นคำถามที่บอกว่าขอบคุณมากเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ มุ่งมั่น
อืม
โฟกัสเนาะง่ายๆนะว่าตรงเนี้ยสำคัญเลยจุดแรก
เจ้า
โดยวัยของเรา
เจ้า
ที่เราเซตภาระทุกอย่าง
อืม
แล้ววัยนี่วัยสวที่เปิดจะหึงฉายาว่าแก่แล้วเจ้ากะเจ้าแต่ทีนี้ไอ้ความแก่นั้นเปิดฮ้องเป็นโรคชนิดนึง
อื
เจ้า
ม
แต่จริงๆแล้วมันก็บ่ได้เป็นตัวที่จะทำให้เราแบบว่า เราต้องแก่ตามนะ อย่างอันอย่างอี้อีนั่นเนาะเจ้าเพราะฉะนั้นโลกยุคใหม่นี่เปลี่ยนไปแล้วเจ้าเราก็มาดูว่า
<laughs>
เมื่อเราเข้าสู่วัยสวก็ถือว่าเป็นวัยที่เกิดภาวะความเสื่อม ของร่างกายและจิตใจ เยอะและเร็วตัวเจ้านะเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้เนาะเมื่อเราเข้าใจแล้วปุ๊บเราก็มาคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างอี้เนี่ยเราจะยากจังไดเพื่อที่จะเราบ่ต้องมาเกิดในภาวะของความว่าเสื่อมเพราะเสื่อมนั้นหมายถึงทำให้เกิดโรค นะเจ้าเพราะฉะนั้นวัยเนี่ยสำคัญมากเรื่องโรคภัยไข้เจ็บว่าเราจะดูแลตัวเองจะได้นะเจ้าบ่ให้ได้มีโรคที่เราจะต้อง ไปรักษาตัวเองนะคะวันนี้เรามาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน
เจ้า
นะคะด้วยการที่เราจะต้องเริ่มที่จากตรงที่ว่าเราต้องสร้างสุขให้ตัวเองเนี่ยก่อน
<laughs> ด้วยบุคลิกภาพและก็กิริยาท่าทางที่ปีเพลินพิศได้แสดงออกมาเจ้าก็ย่าคือปีเพลินพิศเนี่ยยังนุ่มยังน้อยอยู่อีนะเจ้าเจ้าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของด้านจิตใจตัวอีละเจ้า
โอเค เจ้า
เมื่อจิตใจเฮาพร้อมเมื่อจิตใจเฮาดีก็จะย่าคือร่างกายแล้วก็ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นเอียเนาะเจ้า
เจ้าค่ะ
เจ้าในเรื่องของสุขภาพก็ผ่านไปแล้วแล้วก็ในเรื่องของตีชีวิตประจำวันทั่วๆไปนี่ละเจ้าเจ้ามีการออกกำลังกายการอย่างอีก็เจ้าเจ้า
ค่ะเจ้า ค่ะ ในทุกๆวันสิ่งที่เราจะต้องควบคุมตัวเองให้ได้ก็คือเรื่องของความสุขเหียก่อน
เจ้า
ตื่นขึ้นมาปุ๊บต้องสร้างสุขให้ตัวเอง
อืม
ซึ่งวิธีการสร้างสุขนั้นเรามีหลากหลายวิธีเนาะ
อืม
ที่เราจะทำซึ่งโลกยุคใหม่มันก็จะมีสปาสเปดบอกคือเราเนาะเนี่ยอันดับแรกคือสร้างสุขเมื่อสุขแล้วปุ๊บเราก็เริ่มดูแลตัวเองต่อไปก็คือการที่เราจะต้อง ทำอะไรอย่างพ้องที่เราตั้งเป้าไว้เพราะนั้นสำคัญก็คือเมื่อจิตใจสุขแล้วมันจะส่งผลไปให้สุขภาพเขาแข็งแรงซึ่งสุขภาพจะแข็งแรงก็บ่ได้หมายความว่าเอาจิตใจอย่างเดียวดึงฉันอย่างก็บ่ใจเจ้าเพราะนั้นมันจะต้องมีปัจจัยองค์รวมในการที่เราจะต้องเอาใจมาดูแลตัวเองเนาะอย่างหนึ่งอย่างเช่นการนอนหลับพักผ่อนเราก็ต้องให้พอเพียงอาหารการกินนะการบริโภคต่างๆแต่ละมื้อนะจะอาหารการกินการออกกำลังกายการขับถ่าย เนาะ แล้วก็ อื่นๆอย่างที่เขาจะทำได้เพื่อที่จะให้เรามีความสุขแล้วก็ส่งผลไปถึงสุขภาพแข็งแรงเพราะนั้นตัวพี่เพิ่นเองจะเน้นมากก็คือตื่นเช้ามาต้องยิ้ม ยิ้มให้ตัวเองก่อนแล้วก็สร้างสุขแล้วหลังจากนั้นเขาก็
<laughs> เจ้า
เป็นห้องว่าเนี่ย ก็เริ่ม ดูแลด้วยการดื่มนู่นกินนี่เพื่อที่จะให้ร่างกายเขาได้รับสารอาหารที่ดีแล้วหลังจากนั้นก็
ก็
ทำระบบขับถ่ายของเราให้ดีออกกำลังกายเดินนู่นเดินนี่แล้วก็กลับมาสู่ความเป็นแม่บ้าน ต้องทำ
<laughs>
ทุกมื้อเจ้า
หน้าที่ของตัวเก่าอีนะเจ้า
คณะท่าจีก็ตัวเก่าเจ้าซึ่ง
<laughs> อ่า
รู้สึกว่า มาถึงวันเนี้ย เราก็มีความสุขเนาะบ่ได้อิดบ่ได้เหนื่อยบ่ได้อะไรอย่างเหมือนกับตัวเองยังอยู่ในวัย
อื ม
อดีต
อื
ที่อายุยังเลข3เลข4อะไรอย่างประมาณอย่างเอี้ยเจ้าก็เลยต้องบอกว่า
ม จ้าเจ้า จ้า
สิ่งที่ ถ้าเราอยากจะทำตัวที่บ่ใช่เรื่องยาก ยิ่งวัยสวเป็นวัยที่มีอิสระเสรี บ่ต้องรีบเร่งที่จะตื่นรีบเร่งที่จะไปทำงานหรือนู่นนี่ แต่เป็นวัยที่อิสระที่เราพร้อมที่ว่าเราควรจะทำให้ตัวเองอย่างใดพ่อง
เจ้า
ในแต่ละเวลาของชีวิต24ชั่วโมง ซึ่งเรามีเวลามากมายเลยเจ้า นะเป็นเพราะนั้นทุกคนสามารถทำได้
เจ้า
ปัจจัยหลักก็คือเรื่องนอนหลับพักผ่อนบ่เครียดเนาะดื่มอาหารออกกำลังกายอุจจาระอะไรอย่างต่างๆตรงจุดเนี่ยเราต้องควบคุมให้เปิ้น
เจ้า
ได้อยู่ในสภาวะที่ปกติเพราะนั้นค่าของความเสื่อมของร่างกายก็จะบ่เกิดขึ้นเมื่อเราจะบ่มีความเสื่อมเกิดขึ้นเราก็จะบ่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ ผิวพรรณหน้าตาหุ่นต่างๆเราก็ดูแลเปิ้นได้ เพราะวัยสวเป็นวัยที่ เรียกว่า มันเป็นวัยที่ทุกๆคนมองได้หลากหลายบางคนก็เกษียณแล้วบอกว่าฉันก็จะเกษียณฉันจะอยู่สุขสบายอันอีจริงๆแล้วในความดีของวัยสวนั้นทำให้เราได้ มีโอกาส ทำสิ่งที่ดีๆเพื่อตัวเองเพื่อสังคม เพื่อครอบครัวเพื่อลูกๆอันอย่างเยอะแยะจับมากมายเลยถ้าเราอยากจะทำ ที่สำคัญคือควบคุมจิตใจและก็ร่างกายตัวเองให้แข็งแรงเหียก่อนแล้วเราก็สามารถที่จะไปบอกกล่าว ให้กับผู้คน ต่างๆได้เจ้าค่ะ
เจ้า ผู้คนรอบข้างแล้วก็กระจายกว้างออกไปกว้างออกไปอย่างว่าเดียวนี้ก็ได้มานำเรียนให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับรู้นะเจ้าเจ้าแล้วการที่ว่า
กันรับข้าง กระจายออกไป เจ้า
ปีเพลินบอกว่า ความรู้สึกเหมือนกับว่าเมื่อ10 ปี20 ปีก่อนก็เพราะว่าหัวใจของปีเพลินเนี่ยได้ทำด้วยความฮักด้วยความคิดที่อยากจะทำทำด้วยความชอบอย่างนะเจ้าเจ้าเพราะว่าสิ่งนั่นๆก็คือทำเป็นประจำอยู่แล้วเป็นหน้าที่ของปีเพลินที่จะต้องทำก็คือทำกับข้าวของทำหยังพ่องหยังพ่องอย่างนะเจ้าและนอกจากนั้นปีเพลินก็ยังดูแลตัวเก่าซึ่ง
เจ้า
ในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการกินในเรื่องของการออกกำลังกายและในเรื่องของการขับถ่ายอันนี้ก็ทำได้อย่างเป็นระบบมาทุกๆระยะของชีวิตเนะเจ้าเจ้าก็ย่าให้ร่างกายของคนเฮาซึ่งอยู่ในวัย ผู้สูงอายุแต่หัวใจยังแกร่งอยู่อีนะ
เจ้า
ยังเก่งอยู่ยังทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพของปีเพลินเอียนะเจ้าเจ้าอันนี้ในเรื่องของสุขภาพแล้วแล้วในเรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีบ้านเฮาเนี่ยเจ้าปีเพลินมีความรู้สึกจะได้พ้องกับวัฒนธรรมประเพณีบ้านเฮาเนี่ยเจ้าเจ้า
เจ้าค่ะ ก็ต้องบอกว่า เรื่องของวัฒนธรรมประเพณีก็บ่ควรจะละทิ้งเนาะซึ่งเราก็จะมีกันมานานนมเนาะ
เจ้า
อย่างเช่นในเรื่องของการทำบุญ การกินสลากการทอดกฐินหรือว่างานอื่นๆที่มีอยู่นั่นน่ะ เราก็ควรจะมีส่วนที่ เข้าไป อยู่ในตรงจุดนั้นและก็บ่ลืมนะคะบ่ลืมในขนบธรรมเนียมประเพณีของบ้านเฮาเจ้าเพราะนั้นในเมื่อเฮาเป็นแม่หญิง
<laughs> เจ้า
<laughs> ความเป็นแม่หญิงของเฮานี่ถือว่าสวยงามนะเพราะเขาบอกว่าผู้หญิงเฮานี่เหมือนดอกไม้
เจ้า
มีสีสันอยู่ในตัวอยู่แล้วเจ้านะคะแต่ว่าสิ่งที่เฮาจะต้องเติมเข้าไปก็คือความงามในจิตใจ
เจ้า
ซึ่งเฮาก็จะต้องเป็นแม่หญิงที่มีเรียกว่าคุณธรรม เป็นคนที่มีคุณธรรมในด้านของความคิดสติปัญญานะคะว่าเฮาเป็นผู้หญิงแต่เฮาบ่ได้เป็นผู้หญิงที่อ่อนแอ
เจ้า
เจ้าเฮาต้องเป็นผู้หญิงที่แกร่งและแกร่งนี่มีความหมายอย่างใดเฮาก็สามารถทำได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นงานสังคมมากี่รูปแบบที่เฮาจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลเนาะในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีเฮาก็ต้องทำนะเจ้าแล้วก็จะช่วยเหลือในด้านใดเฮาก็เข้าไปช่วยเหลือเปิ้นนะคะ
ยัง
อย่างวันนี้ปีเพิ่นพิษก็ดีใจมาก
อืม
ที่ได้มีโอกาสมาคุยตรงจุดนี้คือกับสื่อเปิ้นแล้วก็ได้บอกสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะที่ตัวเองได้ทำอยู่นะคะแล้วก็ตรงจุดนี้ก็ต้องเสริมพวกเราว่าความเป็นแม่หญิงของเราเนี่ยถือว่าสุดยอดดีแล้วแต่วันเนี้ยวัยคณะเนี่ยวัยสวเนี่ยเฮาจะยากจะใดให้เฮาเป็นแม่หญิงที่แกร่งที่แกร่งสุดๆคำว่าแกร่งนี่มันรวมเนาะรวมแล้วว่าทำทุกอย่างได้
เจ้า เจ้า
เหมือนกับที่อาจารย์บนเปิ้นบอกว่าเฮาสามารถแต่ปัจจัยได้เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้เป็นผู้หญิงคำว่าเท้าหน้าเท้าหลังกันแล้วเนาะโลกยุคใหม่เนี่ยเฮาทำได้หมด
เจ้า <laughs> เจ้า
มีนั่นเฮาจะไปเท้าหน้าก็ได้เท้าหลังก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ตรงนั้น
เป็นจะได
เป็นจะใดเจ้าค่ะตรงจุดนั้นแหละที่เราจะต้องปรับตัวนะคะแล้วก็เปลี่ยนวิธีการคิดค่ะตรงจุดนี้ก็สำคัญ
เจ้า เจ้า เจ้า
มากๆเลยนะคะ
เจ้าแต่กี้หนึ่งเป็นจะได้ของเจ้า
นั่น ก็ต้อง <laughs> ก็คือว่าวันเนี้ยพี่เพิ่นพิษเองเป็นคนพะเยาโดยตรงแต่กำเนิดเนาะ
เจ้า
แล้วก็อยู่กับตรงนี้มาตลอดเวลาก็ได้เห็นภาพต่างๆวันนี้ก็ต้องบอกว่าพะเยาคนพะเยาก็โชคดีที่เป็นเมืองที่แบบบ่มีภัยธรรมชาติ
เอ้แม่นเจ้าเจ้า
ที่น่ากลัว นะ แล้วก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ตรงที่บ่มีอะไรอย่างพลุกพล่านบ่มีภัยธรรมชาติแล้วก็อากาศก็ปลอดโปร่งสถานที่ท่องเที่ยวเฮาก็เยอะ
เยอะ
นะเจ้าค่ะโดยเฉพาะกว้านพะเยาแหล่งชีวิตของเฮา
เจ้า
เจ้าไปนั่นไข่ที่มาแอวเมืองพะเยาก็ถ้ายังบ่ได้มาถึงกว้านพะเยาเตื้อก็ถือว่ายังบ่ถึงเมืองพะเยาแต่
เอ้
อย่างอีเนาะและมีองค์พระเจ้า
<laughs> เจ้า
ตนหลวงซึ่งเป็นที่กราบไหว้บูชาของเฮาชาวพะเยา
ต้นหลวงเจ้า
นะถือว่าเป็นบุญของชาวพะเยา นะคะที่เฮามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขององค์พระเจ้าตนหลวงอยู่ตรงนี้เนาะมีพ่อขุนงามเมืองและมีลานเล่นมีกิจกรรมอะไรอย่างเยอะแยะโดยเฉพาะที่หน้า
เจ้า
กวานพะเยา
หน้ากว้านพะเยานะเจ้าเจ้า
เจ้าเลยค่ะ
ยิ่งช่วงนี้ก็มียิ่งมีงานหลายๆอย่างนะเจ้า
เจ้า
ซึ่งมาอยู่กันรวมตัวกันอยู่ตัดหันแล้วก็มีกระจายออกไปตั้งนอกตัวตีตั้งนอกลูกปีเพลินพอจะได้ไปสัมผัสก็เจ้าอย่างเจ้าว่าอำเภอต่างๆเอะเจ้า
เจ้า ต่างๆก็คือก็ต้องบอก เราชาวพะเยาหรือว่า
เจ้า
ทั่วโลกนะคะว่าจริงๆแล้วเมืองพะเยาของเราเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยว
เจ้า
เยอะแล้วก็มีทุกอำเภอ
เจ้า อืมเจ้า
หมู่บ้าน
เจ้า
นะเจ้า
เจ้า
เยอะมากแล้วก็ มีแหล่ง อย่างเช่น ท่องเที่ยวก็คือมีร้านอาหารเนาะเยอะแยะและเป็นอาหารที่อร่อยอร่อยมีแทบทุกอำเภอ
เจ้า
เนาะเจ้าเนาะของโดยเฉพาะเมืองพะเยาเฮาก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครได้มาแอวเมืองพะเยาก็
เจ้า
เชิญชวนว่าเข้าอำเภอเมืองชื่นชมกว้านพะเยาชื่นชมพ่อขุนงามเมืององค์พระเจ้าตนหลวงของเฮา จากนั่นน่ะก็ไปแอวที่ไหนก็มีที่แอวเยอะแยะนะเชิญชวนนะเจ้า
เจ้า
เมืองพะเยาของเฮา
ทุกๆในอำเภอเฮาทุกๆในจังหวัดเฮาเองนะเจ้าทุกๆอำเภอก็จะมีอำเภอดอกคำใต้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ อ่า อ่า
อำเภอแม่ใจ
อ่า
อำเภอภูกำยาว
เจ้า
อำเภอจุน
จุด
อำเภอเจียงคำ
ใช่
อำเภอเจียงม่วน
เออ
อำเภอปงอีนะเจ้าแล้วก็มีอำเภอไหนอำเภอนี้เจ้า
เจ้า ค่ะ แม่ใจก็มีอำเภอเมืองนี่เขาก็มีเยอะเนาะแม่ใจก็มีเจ้า
อำเภอเมือง เจ้าเจ้าเจ้าอำเภอเมือง เจ้าอำเภอแม่ใจนี่ก็มีหนองเล็งซ้ายนะเจ้าเนาะ
นั่น เจ้าหน้าแอวหน้ากิน
อำเภอเจียงคำก็มี
ยังเยอะจังค่ะมีจังเจ้า
วัดพระเจ้านางดินเนาะวัดนันตลามแล้วก็ชุมชนไทยลื้อแล้วมีแหมวัดย้วนอย่างแหมหลายๆตีเจ้าและเจียงม่วนนี่ก็จะมีวัดตาฟ้าใต้แล้วก็มีอะไรอย่างแหมหลายๆตีเจ้าตีเจียงม่วนเจ้า
อืม เจ้า ค่ะ อืม ที่เจ้าค่ะค่ะเจ้า
ก็เชิญได้ไปชมเนาะอำเภอจุนอำเภอจุนนี่ก็จะมีควงนกยูงเจ้า
ค่ะ
เจ้า
นกยูงกำลังดัง
อำเภอดอกคำใต้
อืม
มีวัดบุญเกิดวัดชีศรีชุมหรือและก็วัดแห่งหลายๆอย่างมีห้องจ้างเนาะเจ้าเนาะตีหน้าแอวหน้าชมกันมีบ้านถ้ำนะเจ้าเจ้าหลายหลายตีเจ้าถ้าท่านผู้ชมมาก็เชิญไปสัมผัสได้ทุกๆอำเภอ
เจ้า ค่ะ ค่ะ เจ้า ค่ะ
นะเจ้าเจ้า
ก็ต้องบอกว่า ค่ะณวันนี้ เฮาเป็นแม่หญิง
เจ้า
ซึ่งบอกว่าจะต้องเป็นหญิงแกร่ง
เจ้า
เป็นอันดับแรกเลยที่ก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่า
เจ้า
สวของเฮาเป็นสวที่มีคุณภาพมีคุณค่าอยู่ที่ตัวเฮาดูแลตัวเฮาให้แข็งแรงเหียก่อน
เจ้า
มีความสุขและแข็งแรงเหียก่อนด้วยหลากหลายวิธีบางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพอยู่เนาะต้องไปหาหมอนู่นนี่ก็บ่ต้องตกใจมีวิธีการมากมายเลยเจ้าที่จะให้เฮาดูแลโดยธรรมชาติและเฮาดีขึ้นอีนะเจ้าแข็งแรงเมื่อเฮามีทุกอย่างตอนเนี้ยคือความสุขและสุขภาพแข็งแรงแล้วเฮาจะมีโอกาสทำอะไรอย่างเยอะแยะเลยเจ้าโดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้คนกา
เจ้า เจ้า
การเอาความรู้ไปแจกจ่ายหรือบอกกล่าวนะเจ้าเนาะแล้ววิธีการที่จะดูแลอย่างอื่นอีกนะคะวิธีการมีมากมายพี่เพิร์เชิญชวนเลยนะคะว่า
เจ้า เจ้า
บ่ยากในการที่เราจะมาดูแลตัวเอง ให้อยู่ในสภาพที่แบบว่าเหมือนย้อนวัย
เจ้า
ใช่บ่ยากเลยนะเจ้าเชิญชวน
เจ้า เจ้าเมื่อเฮา มีสุขภาพดีแล้วเฮาสามารถที่จะไปไหนต่อไหนตามที่เฮาปรารถนาได้อย่างจะว่าไปอำเภอภูซางอำเภอภูซางก็มีน้ำตกอุ่น
เจ้า ใช่ อืม อืม
ที่ภูซางเจ้าเป็นที่น่าชื่นชมของทุกๆคนที่ไปพบเห็นอีนะเจ้าอันนี้ก็จึงเป็นสิ่งที่
อุ่นๆเจ้า
ดีงามของจังหวัดพะเยาอีนะเจ้าเจ้าและในรูปภาพของพี่เพลินที่ได้มาโชว์เมื่อตะกี้นะเจ้าเป็นรูปภาพของงานกฐินงานผ้าป่าอะไรอย่างก็เจ้า
เจ้า ใช่สลาก
แม่นเอางานและสลากแล้วก็
งานสลาก
ตะกี้ในช่วงนี้เปิ่นก็มีการ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงาน กฐินนะเจ้าตะกี้เปิ้นบอกว่าเก้าเหลี่ยม10เหลี่ยมบ่เต่าเหลี่ยมใบขาเก้าจา10จาบ่เต่าจาใบเข้าเก้าเล่า10เล่าบ่เต่าเล่าเดียนเกียงเก้าเสียง10เสียงบ่เต่าเสียงแมงว่างเก้าจ้าง10จ้างบ่เต่าจ้างเอราวัณ เก้าวัน10วันก็บ่เต่าวันนี้วันเดียววันนี้ก็ดีใจเจ้าที่มีพี่เพลินมาได้มาอู้มาจ๋าได้มาให้ข้อมูลดีๆเป็นแม่ญิงบ้านเฮาที่เก่งที่แกร่งแล้วก็สามารถที่ทำงานทุกอย่างได้เอียนะเจ้าเจ้าแล้วในส่วนของความภาคภูมิใจประทับใจในการทำงานหรือว่าในวิถีชีวิตของพี่เพลินเนี่ยเจ้าเป็นจะได้พ้องเจ้า
เจ้าค่ะ
จ้ะ
อันนี้ต้องบอกว่าสิ่งแรกเลย
จ้ะ
ที่ภูมิใจและดีใจมากๆก็คือ ตัวเอง
จ้ะ
ตัวเองโดยวัยขนาดนี้นะเกษียณมาก็8
จ้ะ
ปีแล้วเนาะ
จ้ะ
เฮาบ่มีโรคภัยไข้เจ็บเลย บ่ได้กินยาแม้แต่เม็ดเดียวเลย
จ้ะ โอ้
ก็ต้องขอบคุณตัวเองที่แบบว่าดูแลตัวเองได้ดี
จ้ะ
นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเมื่อดูแลตัวเองได้ดีแล้วรู้วิธีการแล้วก็ได้มีโอกาสไปบอกกล่าว ให้กับเพื่อนๆคนรู้จักอะไรอย่างต่างๆอีน่ะเจ้าอันนี้คือความภูมิใจที่เราได้รับว่าวันนี้เราได้ใช้ชีวิตที่คุ้มค่า มีคุณภาพ
อืม เจ้า
ในวัยของเราแม้จะอายุเยอะขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะ
เจ้า
เราก็บ่ได้กังวลเลยเพราะณวันนี้บ่มีความรู้สึกเลยว่าเราอายุเยอะ หรือเฮาแก่ แต่ในทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมา ก็จะบอกว่า โอ้วันนี้ฉันมีความสุข วันนี้ฉันมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอีกมากมายเลย
เจ้า
ก็จะฮื้อไอ้คอนเซปต์แก่ตัวเองในแต่ละเจ้าเยะเจ้าอู้ก็ตัวเองเนี่ยเจ้า
เจ้าเจ้า เอ เจ้า
เป็นวิธีการแรกเลยนะเจ้าก็จะบอกทุกคนว่าบ่มีอะหยังยากยุ่งยาก
เจ้าเจ้า
ถ้าหากเขาคิดจะทำเพื่อที่จะดูแลตัวเอง
เจ้าเจ้า
นะคะเพราะฉะนั้นมีอย่างก็ อยากฮู้อะหยังที่มากมายกว่านี้ที่พี่เพิ่น
เจ้า
มีวิธีการดูแลตัวเองก็สามารถทักทายมาได้นะเจ้าค่ะ
เจ้า เจ้าพี่เพิ่นเจ้ามีเวลาสักน้อยหนึ่งตะกี้เนี่ยบอกว่าเคยสอนที่โรงเรียนฝักกว้าน นั่นสอนในรายวิชาอย่างอะเจ้า
เอาวิชา
ค่ะ
วิทยาศาสตร์เจ้า
อื ม
วิทยาศาสตร์ก็
สอน
ทำให้เราได้ฮู้
เจ้า
ได้เรียนฮู้อย่างหลายอย่างเนาะโดยเฉพาะในสรีระร่างกายของคนเรา
อืม
ช่วงนั้นพี่เพิ่นก็จะสอนในแนวนี้
เจ้า
เยอะ ค่ะ
ฝากกว้านวิทยาคมนะเจ้าในสอนเปิ้นมีระดับตั้งแต่ชั้นม.1
ปากกว้านวิทยาคม
ถึงชั้นม.6 เลยเจ้าแหละแล้วก็ในส่วนของปีเพิ่นก็สอนในส่วนของม.ปลายก็ว่าทุกๆระดับ
นักๆนี่คือเฉพาะในส่วนของม.ต้น
อื
แล้วก็มาเสริมม.ปลาย
ม อื
เป็นบางครั้ง
ม วิทยาศาสตร์ทั่วไปนะเจ้าเนาะเจ้าเจ้าแต่ก่อน
วิทยาศาสตร์เจ้าค่ะ เนี่ย นั่นน่ะ
<laughs> เฮาก็ได้อย่าเคยหันกันอยู่เจ้าเพราะว่าน้องสอนอยู่ตีพะเยาวิทยาคมเจ้าสอนพะเยาวิทยาคมก็สอนในรายวิชาหลายๆอย่างเจ้าสอนบัญชีพ่องสอน
เจ้า
พระพุทธศาสนาพ่องสอนคณิตศาสตร์พ่องอีนะเจ้าแล้วก็สอน ล่าสุดนี่ก็จะสอนในเรื่องของวรรณกรรมท้องถิ่นเจ้าสอนภาษาไทยเจ้าเจ้า
โอ้โห แจ๋วเลย องค์ความรู้เยอะมาก
<laughs> ส่วนใหญ่ ขอบคุณนักๆเจ้า
ที่ได้ถ่ายทอดให้กับศิษย์ทั้งหลาย
เจ้าปี
เหี่ยวแจ๋วเลย
เจ้าอาจารย์วิทยาศาสตร์ก็เป็นอาจารย์คุณภาพเจ้าซึ่งได้สอนได้มอบความรู้ให้กับนักเรียน
ค่ะ
ทุกๆคนได้รับรู้เกี่ยวกับสรีระของตัวเก่าเองนะเจ้าเจ้าอันนี้ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของปีเพนตัวเองนะเจ้าเจ้า
เจ้า เจ้าก็เป็นพื้นฐาน
และก็ในช่วงท้ายของรายการเนี่ยเจ้าปีเพนมีอย่างจะฝากไว้กับท่านผู้ชมสักน้อยก็เจ้าจะ
ค่ะได้ค่ะเจ้าค่ะก็ขอฝากนะว่าวันเนี้ย แม่หญิง คือบุคคลคุณภาพของโลกยุคใหม่เจ้า
เจ้า เจ้า
ก็ขอให้ทุกๆคนอ่ะ ดูแลตัวเองให้ดี
เจ้า
ดูแลตัวเองก่อนอันดับแรกแล้วก็ดูแลครอบครัว การดูแลตัวเองก็บ่ได้ยุ่งยากเพราะว่าเมื่อเฮาแข็งแรงแล้วเนี่ยเฮาสามารถทำอะหยังต่ออะหยังอีกได้อีกเยอะเจ้าก็ฝากซึ่งการดูแลตัวเองบ่ใช่สิ่งที่ยุ่งยากบ่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องเสียเวลา
เจ้า
นะคะอันนั้นนิดๆหน่อยๆค่ะแล้วก็ความรู้วิชาการอะไรต่างๆโลกยุคใหม่นี่เยอะมากเลยก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ย
เจ้า
ค่ะสนใจตรงนี้เริ่มต้นตรงนี้นะคะจิตใจให้ก่อน
เจ้า
แล้วก็ถึงจะเข้ามาสู่โหมดของการที่เราจะเนี่ยจะได้ให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะเมื่อได้ตรงจุดนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเฮาแม่หญิงพะเยาเฮาจะได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือ โดยเฉพาะสังคมในเมืองพะเยาของเฮาเนาะได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ เมืองพะเยาของเฮามีดีอย่างประล่ำ
เจ้า
ที่เฮาจะได้ไปบอกกล่าวกับผู้คนเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
ค่ะก็ฝากนะคะเจ้า
ค่ะท่านผู้ชมเจ้าพี่เพิ่นเปิ้นบอกว่าให้ดูแลสุขภาพตัวเก่าก่อนแล้วก็ช่วย แผ่ขยายไปรอบข้างแล้วก็กว้างออกไปกว้างออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมจังหวัดพะเยาของเฮาเพราะทุกคนฮักพะเยาเมืองพะเยาเป็นเมืองน่าอยู่พร้อมที่จะพัฒนาให้พะเยาเนี่ยเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีเนาะเจ้าเจ้าวันนี้ขอขอบพระคุณ ปีเพิ่นอย่างสูงเจ้าที่ให้เกียรติในรายการของเฮาเป็นรายการแม่ญิงบ้านเฮาซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากท่านผู้ชมเจ้าแล้วก็
ขอบคุณเจ้า
ในท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าขอขอบคุณท่านผู้ชม ทุกท่านเจ้าที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเฮามาด้วยดีตลอดเจ้าขอขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า